อาจารย์มาลัยนะคะอยู่คณะแพทย์มสวค่ะ เราเริ่มตั้งแต่การคัดแยกสายพันธุ์ทดสอบสายพันธุ์ซึ่งเราจะมองที่ปัญหาเป็นหลัก น้ำตาลสูงไขมันสูง
ค่ะ
หรือเรียกว่ากลุ่มของเบาหวานความดันไขมันนั่นเองหรือว่าโรคอ้วนอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
โรคไม่ติดต่อเรื้อรังเห็นภาพปุ๊บก็จะคัดเลือกโปรไบโอติก สายพันธุ์ไหนบ้างที่จะมีความสามารถในการลดไขมัน สายพันธุ์ไหนบ้างที่เขาสามารถกระตุ้นภูมิคุ้มกันหรือปรับภูมิคุ้มกัน สายพันธุ์ไหนบ้างที่เขาสามารถจะลดการอักเสบ การทดสอบการลดไขมันการลดน้ำตาลการลดอนุมูลอิสระหรือว่าการลดการอักเสบเนี่ยหรือแม้แต่การลดไขมันเกาะตับ เราต้องทดสอบตามเกณฑ์มาตรฐาน ตามที่อย.กำหนดหรือว่าตามลักษณะองค์รวมการเกิดขึ้นจริงของของร่างกายเรา ที่จะแสดงให้เห็นว่าตับมีปัญหาหรือเปล่าดูการเพิ่มขึ้นของสารแอนตี้ออกซิแดนต์ด้วยอันนี้คือเราดูเราพยายามดูภาพรวมทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นนะคะ เมื่อเราควบคุมการทดลองอย่างดีเนี่ยค่ะจะเป็นข้อพิสูจน์ให้เราเห็นได้ว่า ปัจจัยที่ไขมันลดลงเนี่ย มีปัจจัยเดียวที่เราให้เพิ่มเข้าไปก็คือโพรไบโอติก อันนี้เป็นตัวที่ตอบโจทย์เราได้ว่าเรา กล้าที่จะพูดได้ว่ามีข้อพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์แล้วเราก็สามารถที่จะตีพิมพ์เผยแพร่ผลงานเหล่านี้ได้สู่สังคมสู่แวดวงวิชาการได้ว่าการจำลองการทดสอบแบบนี้เนี่ยเป็นการทดสอบแล้วเกิดขึ้นได้จริง